วัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Kaiden_obake เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เชิญรับฟังได้เลยครับ และก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดถึงตำนาน Babartos Babartos เป็นเอิร์ลแห่งดยุคและขุมนรก เขาปกครองนรกแดนใต้และมีปีศาจในอาณาสามสิบกอง เขาสามารถพูดกับสัตว์ได้ สามารถบอกอนาคตทำให้สหายและผู้ปกครองคืนดีกัน และสามารถนำพาผู้คนให้พบกับสมบัติที่ถูกพรางไว้ด้วยอาคม เขามีราชาสี่ตนเป็นสหายซึ่งช่วยกันบังคับบัญชาปีศาจของเขา ชื่อของ Babartos ในภาษาลาตินอ่านว่าบาบาตุส ซึ่งมีความหมายว่าประหลาดผู้เฒ่าเข่ายาวแห่งนรก Babartos เป็นปีศาจตนที่แปดตามที่ระบุไว้ในหนังสือกุญแจย่อยของโซโลมอน แต่ถูกจัดเป็นปีศาจอันดับหกในหนังสือฐานานุกรมปีศาจ แถม Babartos ยังได้รับเป็นแรงบันดาลใจให้กับกันดั้มในเรื่องกันดั้มไอรอนบัตที่มีกันดั้มชื่อ Babartos เช่นเดียวกันด้วย ก็สำหรับวันนี้นะครับ ตำนาน Babartos ก็ได้จบลงไปแล้ว ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ขอบคุณครับ